เทคนิคการจับอึ่ง จะจับยังไงให้ได้เยอะๆขนาดนี้โดยที่ไม่ต้องออกแรงมากนะ ง่ายๆ ได้กันทิ้งเป็นคันรถคันรถ ส่วนมากจะไปจับกันอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะ แถวในป่า พอฝนแรกนะ ฤดูกาลหน้าฝนแรกก็จะไปแล้วนะ โดยใช้เทคนิคการจับแบบนี้ครับ
ร้อยตัว ส่ง ด่านมะขามเตี้ยครับเช้าพรุ่งนี้นี่ คนขายเสียงคนขายเสียง นี่ เออสินค้าขายดีตอนนี้กำลังฮิตเลย ไอ้ตัวนี้ที่อัดไว้แล้วนี่เปิดมันจะมีเสียง นี่อัดรอบแรกแล้วก็เปิด อ่ะ รอบสองรอบสอง นี่อัดใหม่อัดใหม่ จะได้เป็นหลายๆเสียง โอเคเรามาฟังเสียงดู แล้วอึ่งเนี่ยกระโดดกระโดดมาเนี่ย ต้องมาเดิน จับอึ่งจับอึ่ง พอได้พอได้ เอาโทรโข่งล้อมาค่ายของฝนตกให้จับอึ่งเลย นี่ลงพื้นที่จริงนี่ คนจับกันเพียบเหมือนกันไปดงสวนยางสวนยาง นะ ลาไปไหนวะเอานี้ตวงหนึ่ง เออนี่นี่นี่ นะมาลาเจอเปล่า เออ ไหน เออเอาโอ้ยที่ปากโทรโข่งนะไหนไหนไหนเอา โอ้โหว่าแล้วเพิ่มเฮ้ย ไหนไหน ปากโทรโข่ง เอาเร็ว เอาเอาเอา เอาเอา โน่นปากโทรโข่งแล้วไง เออ โน่นอีกโน่นอีกโน่นอีก หมดยัง นี่ไง เออ ฮะ
เนี่ยได้กันทิ้งก็เป็นคันรถนี่ไงครับ ไปกันเป็นหมู่คณะหลายๆคนสนุกครับ ก็โลหนึ่งก็อยู่ประมาณนะฝนใหม่ๆก็อยู่ประมาณสองร้อยนะ อ่า บางคนก็ไม่เคยเห็นเขาเรียกว่าอึ่งปากขวดอึ่งปากขวดนิยมกินกัน เนี่ยโกยกันเป็นกระป๋องนี้นะครับ คือเทคนิคง่ายๆในการจับอึ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะกดติดตามให้ด้วยครับ อาจารย์ตู่ Channel ครับผม